สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมารีวิวสินค้าที่เราอยากได้มานานมากเลยค่ะ นั่นคือ GoPro สิบนะคะ ให้สามีซื้อให้ประมาณสองเดือนแล้ว ไม่เคยซื้อเลย เราอยากได้มากเราไม่มีความรู้ ก็เลยเปิดดูในอินเทอร์เน็ตค่ะ ไปเจอเว็บหนึ่งนะคะ ก็แนะนำมาว่า GoPro สิบ ใช้ได้ดีทีเดียว เราก็เลยอยากได้ ก็เลยเข้าไปหาค้นหาว่ามีร้านไหนบ้าง ก็เลยค้นที่ Big Camera ใช่ไหมพ่อ Big Camera นะ ว่ามีสาขาที่สุรินทร์ไหม ก็เลยเปิดไปว่ามีสาขาที่สุรินทร์ ก็เลยโทรไปหาน้องเขา น้องเขาบอกว่าสินค้าเข้าพอดีเลยพี่ ไม่ช้าค่ะ หลังเลิกงานทันทีเลยค่ะ ไปที่โรบินสันอยู่ชั้นสองนะคะ ไปถอยเจ้าตัวนี้มาค่ะ GoPro สิบค่ะ ความสุขของเรานะคะ เราอยากแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดู เราก็ยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่นะคะ ในการทำ YouTube แต่ว่าอยากทำมาก สินค้าไม่ได้ราคาแพงมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราดีใจแล้วมีความสุขมากๆเลย ดูรูปลักษณ์ของกล่องก่อนนะคะ ว่าจะเป็นประมาณนี้ ข้างในก็จะเปิดออกมาก็จะเป็นกล้องตัวจิ๋วๆค่ะ ตัวไม่ใหญ่นะคะ แต่อุปกรณ์ประกอบด้วยก็มีตัวชาร์จเนาะ มีตัวชาร์จ มีคู่มือเป็นภาษาไทยให้จ้ะ ภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทย เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็อุปกรณ์เสริมตรงนี้ แต่เฉพาะตัวกล้องตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท แต่เราได้ซื้ออุปกรณ์เสริมมาด้วย อุปกรณ์เสริมนะคะ ก็มี Memory Card ซึ่งใส่ไปในนี้แล้วนะคะ Memory Card หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ แล้วก็จะมาดูขาตั้งกล้อง เราไม่ได้เอาของ GoPro โดยตรง น้องเขาแนะนำว่าตัวนี้เข้ามาใหม่ค่ะ เข้ามาใหม่ก็ใช้ได้ดีทีเดียว แล้วก็ดูแข็งแรงนะคะ มันใช้ได้หลายหลายหลายอย่างมากเลย ใช้ได้กับมือถือก็ได้ ใช้กับได้กับกล้องก็ได้ แล้วก็ใช้กับ GoPro ก็ได้ แต่พอถ้าใช้กับ GoPro เนี่ยจะต้องถอดตรงนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ปรับระดับได้ แล้วก็ถอดจากตรงนี้ออกได้ แต่ดึงยังไม่เป็นนะคะโอ้หมุนหมุนหมุนค่ะหมุนอ๋อฉันยังไม่เป็นนะคะจ้ะอันนี้ดูดูดู มันจะยืดได้ด้วย ยืดยังไงล่ะเนี่ย โอเคหมุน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 นี่นี่ไปตั้งอย่างนี้นะคะใหญ่มากใหญ่มาก เวลาเวลาเราจะปิดเราก็หมุนกลับไปอีกด้านหนึ่ง ก็ได้จะได้ประมาณนี้
กางให้เท่ากัน
ก็ดูแข็งแรงนะคะ ดูแข็งแรงมากๆ ราคาก็ไม่แพงนะ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ อันนี้ รวมชุดอุปกรณ์ทั้งหมดของเราซื้อนะคะ ทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นหกร้อย บาท สองหมื่นหกร้อย บาท เราลองเอามาใช้ก่อนว่าไปจะเป็นอย่างไร เพราะเรายังไม่เคยใช้ GoPro เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ มีประสบการณ์ในการใช้ GoPro จะแนะนำเราหรือจะคอมเมนต์เสนอแนะประสบการณ์ให้กับเราด้วยก็ได้นะคะ เรายินดีจริงๆค่ะ ความสุขของเราสร้างได้จริงๆ แต่ไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ มีของแถมมา ซื้อให้สามีค่ะ เป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ พอดีโทรศัพท์เขาหน้าจอแตก ก็เลยซื้อให้เขาใหม่ค่ะ ตัวนี้ก็ราคาเบาๆ แต่ว่าภาพสวยมาก ขอบอกนะคะ วันนี้เราก็มีรอยยิ้มและความสุขเพราะเราชอบมากเลย เราอยากทำ YouTube เหมือนเพื่อนๆทำนะคะ ใครมีประสบการณ์ในการทำ YouTube จะแนะนำให้เรารู้หรือให้แชร์ประสบการณ์ให้ออกภาพออกมาสวยๆ ทำ YouTube ยังไงให้ออกมาคนติดตามเยอะๆ ก็แนะนำได้นะคะ เราเป็นน้องใหม่ค่ะ แล้วคลิปต่อไปเราจะ นำความสุขและรอยยิ้มมาให้ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย